เรา
ชวลิต
สวัสดีอาหลิว
สวัสดีชาวลิต
มาถ่ายเซลฟี่ด้วยกันไหม
อ่า มามามาถ่ายด้วย
พี่ขอถ่ายกับบ้านด้านหลังอะ
เออจับจับตูดได้ไหมตอนเซลฟี่แอบจับตูด
ไม่ได้อะไม่ได้
ลองทำหน้าเคิมๆมาตอนจับตูดตอนถ่ายรูปอะ
ชิว โอ้ ย
อ่าอาหลิวยอมให้ชวลิตทำแบ่บนี้กับน้องสาวเหรอคะ
มาหนึ งสองสาม
ซ้ำแชะ
แชะ
อ่า
โอเค เรียบร้อย
เอ่อเดี๋ยววันนี้เราเราติดต่อบ้านในหมู่บ้านนี้ไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยขับดูทีละบ้านชอบหลังไหนแล้วก็ซื้อหลังนั้นนะมีตังค์อยู่เท่าไหร่วะ ตอนนี้เหลือเก้าสิบสอง เก้าร้อยเก้าสิบสองล้านไป
มีเท่าไหร่อ่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบสองล้าน
เรื่องมีเท่าไหร่อ่ะชาวลิต
เก้าร้อยเก้าสิบสองล้าน
โอ้เฮ้ย
โอ้
อัวก็มี
เฮ้ยเหลือเฟือ มีเท่าไหร่
มีสิบ
สิบล้าน
สิบล้าน
โหยสิบบาทได้เลย
ไปขึ้นรถ
อ๋อ
เราดูทีละหลังเลย แต่ว่าหลังนี้เราจะให้พวกพวกเราอยู่เนี่ยแหละดังนั้นเลือกเอากระโหลกเงินจะอยู่ตรงไหน
ได้ ขับเลยนะ
จอเจียคาดเข็มขัดด้วย
โอเคค่ะ
คาดเข็มขัดด้วยมูหลาน
โอเค
เออเข็มขัดเข็มขัดน่าจะคาดจอเจียไม่ได้อะน่าจะล้น
เอ่อเข็มขัดสั้นมาหน่อยนะคะคาดไม่ถึงค่ะ
ช้าช้า
อ๋อ เออค่อยๆไปดูทีละหลัง
โอเคสแกนละ
เอ้ย หมู่บ้านนี้ไม่มียามหน้าหมู่บ้านเหรอวะเนี่ย
อ่าถ้าที่โอเช็คมาบ้านหมู่บ้านเนี้ยเขาใช้ระบบสแกนหน้ารถทะเบียนเอาอะชาวลิต
เอ่อชวลิต ขับนำเลยก็ได้นะคะ
อ๋อ
ประหยัดค่านี่ด้วย
ไป
หวังว่าจะไม่มีผี
เฮ้ยมันต้องมีผีดิมูหลานบ้านเราซื้อมาต้องมีผีช่วยเฝ้าบ้าน
เฮ้ย
ก็เวลาเราจะเราแบบจะไปไหนไหนข้างนอกก็ฝากผีเฝ้าบ้านเนี่ย
ชาวลิตหลังนี้เป็นยังไงอะหรือว่าไง
ฉันน่ากลัว
เขาอาจจะใส่ชุด
หลังไหน
เนี่ยหลังเนี้ยหลังแรกเลยเนี่ย
ไทยอยู่ก็ได้นะคะ
โอ้โหเล็กไปไม่เอาจืดไปน่าจอเจียนะ
จืดไปเหรอ
อืมใช่ค่ะ
หมายถึงว่าบ้านเล็กไปเหรอ
เอาหลังที่มันแบบ ใช่ใช่ใช่
หลังซ้ายนี้เป็นไงคะ
เฮ้ยหลังซ้ายมี airdrop จอเจีย airdrop
เอ่อเอ่อ
ไปเก็บสิ
ไป
ไม่ใช่ชาวลิตไม่ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทิศทางลมซ้ายลัติจูด สิบเอ็ดจุดแปดห้า ความชื้นสันทัด
อะไรความชื้นสัมผัส
<sighs>
ย่องดิ
ปาด
เขาน่า
อย่าเดินอย่างนั้น
ขวาเพื่อหวังผล
อ๋อ
ย่องย่องอะ
สวยพี่สวย
ระวังแตก
แตก
สวยพี่สวย
แตกแล้วมูหลานมูหลานแล้วจะแตกแล้วมูหลาน
อะไรอะไรอะไรแตกอะ
<laughs>
ไปติดกระสุนใช่ไหม
ไม่เอาบ้านนี้ยังทำไม่เสร็จเลย
เออ
ไปเข้าไปอีก เอาสักหลังนึงเอาหลังนี่มันแบบ
เราเดินไหมเราเดินกันไหมอะ
มี เดินเลยเหรอ
ใช่
ขับรถดีกว่าเมื่อย
เพราะว่า
งั้นจอเจีย
ร้อนด้วยมูหลาน
มันสิ้น
มูหลานเดินแล้วกัน
มันสิ้นสุดตรงนั้นเองอะ
ฮะ
เอาขับรถก็ได้
อ้าว เอ่อแล้ว
<laughs> เอาริมทะเลไหมเอาติดริมน้ำดีกว่าไหม
ได้นะคะ
ก็ดีนะ
อัวเห็นว่าดีด้วย
พี่หลิวไปไปตรงนี้เลยซอยไหม
ลองเข้าไปในซอย
วิ่งเล่น
เข็มทิศ ขนมไหม
อันนี้เป็นบ้านของคุณเจมส์เลยเหรอ
จริงๆก็ดิว
เฮ้ย
นี่ดิวไว้แล้วดิวไว้แล้วไป
อ้าวแล้ว
ที่นี่บ้านผมเอง
ต้องเข็มทัด
แฮ่ที่ให้เลือกอ่ะเพราะว่าเลือกก่อนหน้านี้
เข็มทิศนี่ร้าน
อ้าว
หวัดดีคุณลุก
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
หวัดดีพี่ฟาน
สวัสดีค่ะ
หวัดดีหมา เข็มทิศอย่ามาดมกางเกงมันเลอะ ไปเลยวิ่งไปหลังบ้านตรงนู้นเลยไป
นะครับอย่างที่คุยกันไว้นะฮะค
หวัดดีเมีย เมียุจ๋าจ๋า
ณชวลิต
มีอะไร
ครับผม
อันที่คุยกันไว้นะครับบ้านผมหลังนี้ ก็เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยแน่นอน อ่าเดี๋ยวผมจะพาดู ห้องต่างๆแล้วก็ดูภายในบ้านแล้วกันนะครับผม
ได้ได้ได้อันนี้คือบ้านหลังเนี้ยคือที่ผมผมดีลกับคุณจิมมี่เจไว้คือหลังเนี้ยมันเป็นบ้านที่คุณเอาไว้เป็น safe safe house ใช่ไหม
ใช่ครับ เป็น safe house อย่างดี
ค่อนข้างปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอน
แล้วคือท่าเรือท่าเรือด้านหลังก็คือเอาเอาเรือเอาอะไรมาจอดได้เลยใช่ไหม
ได้ครับผม
อะหลิวมันก็ดีกับธุรกิจเรานะถ้าเกิดเราจะขายรถอ่ะ
อืมโอก็เห็นด้วย
แล้วก็เออ
ขายรถ
อ่ะไป
ขายรถเอาท่าเรือเหรอครับ
ก็ไม่ใช่เราเราขายรถเพราะว่าบางทีเราไม่อยาก
ส่งออกไหมคะ
อ๋อ
ใช่เราเราจะเอาเอาเขาเรียกว่าเอารถเข้าเรือมาแล้วก็บางทีถ้าเกิดเราไปจอดท่าเรือเดี๋ยวแม่งโดนกลั่นแกล้งไงก็เลยถ้าเกิดเอามาลงตรงนี้ได้ก็น่าจะดีอ่ะ
โอเคครับผมงั้นเราเข้าไปดูกันเลยไหมครับ
เหมือนว่ามันเป็นทางหนีที่ดีด้วยนะตรงนี้
ไปเดี๋ยวคุ้มกันข้างหน้าด้วยอะหลิว
ได้
โอเคคุณจิมมี่เจนำเลย
ครับผม
เออภายในนี่ตกแต่งเหมือนบ้านพ่อพ่อเทน่า
พ่อ
อันนี้คือที่ผมให้คุณจิมมี่เจตกแต่งให้เหมือนบ้านของอาเฮียหลออ่ะ
อ่าครับผมผมอ่าที่ส่งรูปมาผมก็พยายามจะทำให้เหมือนที่สุดนะครับผม
ใช่ไหม
การจัดวางทุก
ทำไมต้องให้เหมือนอ่ะ
ทุกที่โต๊ะหรืออะไรอย่างนี้ผมพยายามหาซื้อที่มันคล้ายคลึงที่สุดทุกอย่าง
ก็ให้มันเหมือนบ้านพ่อเธอไงอะเทน่าเธอได้จำอะไรได้บ้าง
อ่าจะได้รู้สึกจะได้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะครับผม
เรา เราพ่อไปไหนแล้วอ่ะ
พ่อตายแล้วโดนคนใจร้ายฆ่าตายเข้าใจไหม
ใครฆ่าพ่ออะ
อาเทน่าพ่อ ใช่พ่อเธอตายแล้วไปหาเอาว่าใครฆ่า
ใครฆ่า
ไอคนที่ฆ่าพ่อเธอชื่อเจมบีเคอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เจมบีเคฆ่าพ่อเธอ
ฆ่าทำไมอ่ะ
ไอเจมบีเคเนี่ยมันเลวเลวยันไส้เลยมันฆ่าหมดทุกคนแหละเด็กเด็กผู้หญิงผู้หญิงหมาเหมอ
อ่าครับเราเรามาดูเรามาดูเรามาดู เรามาดูที่โซนนั่งเล่นกันดีกว่าครับผมอย่าไป
คุณทนายดูโลกๆนะคะ
อ่าอ่า
โอ
อ่าไม่ไม่ครับผมไม่ได้ตะกุกตะกักอะไรนะครับ
้ทะเล
อ๋อ
อ่านี่ครับโซนนั่งเล่น เมื่อทำอาหารกินข้าวเสร็จแล้วนะครับมองเห็นทะเล
อ่า
มองเห็นวิวที่สวยงามครับคุณอาเทนาชอบเลยไหมครับ
เออเนาะเราก็เอาเรือเรือมาเทียบตรงนี้ได้เลยอะ
ชอบค่ะ
ครับผม
เข็มทิศชอบไหม
โอเคผมขอไปดูชั้นสองหน่อย
ได้เลยครับ
เข็มทิศชอบไหมลูก ห้ามเยี่ยวใส่พรม
อยู่บ้านหลังนี้ไม่เหลือเข็มทิศกัดหมดแน่
เข็มทิศยาแห้น
ถ้าเกิดเข็มทิศ กัดนะโดนนะ เดี๋ยวก่อนอาบน้ำมีอ่างอาบน้ำตรงนี้เลยเหรอ
ครับผม
โหยใครจะกล้าอาบ้า
นี่ไงอาเทนาอาเทนาลอง
เอ่อ ไม่ครับ
อาเทนานึกภาพนะอาเทนาเอามือพิงพิงกระจกใช่ไหมอ่าพิงเอามือมือพิงพิงกระจกไว้อ่าแล้วชวลิตก็เดินมาข้างหลัง
เออเออเออ อ่ะฮะแล้วไงอ่ะ
อ่า
เอ่ออันอันนี้ผมไม่ดูไม่ดูดีกว่าครับ
อ่าทุกคนออกมาค่ะ
แล้ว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 อะไรต่ออ่ะ
เขาท
พิงไว้เอามือพิงไว้พิงไว้พิงไว้อ่า
อ่ะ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  ทำทำทำอะไรอ่ะแล้วถอดเสื้อผ้าทำไมอ่ะ
อ่า เออ
เข็มทิศอย่าไปดูเลย
อ่าอ่านี่นี่ท่าแรก
อ่าไอคนตาบอดยืนตรงนั้นไม่น่าสงสัยนะไอทนาย
นะ
โอ๊ยน่า
อ่า
ไอทนาย
เกลียด
ำเขา
โอ๊ย
เขาทำอะไรกันอ่ะ
ทำไมชาวลิตน่าเกลียดขนาดนี้
อ๋อ ผมกำลังเทสระบบบ้านอยู่นะ
อ่าโอเคอ่าอ่าผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับคือไอ้กระจกเนี่ย
อ๋อ
ว่าไง
ผม
กระจกนี้ทำไม
คือกระจกพวกนี้มันมันสามารถปรับเป็นขุ่นได้ครับผมมันจะไม่ใสแบบนี้ตลอดเวลา
อืมไม่เป็นไรอาเทน่าเดี๋ยวพักขุ่นขาวๆขุ่น
เราจะมี
อะไรขาวๆขุ่น
ใจเย็นนะครับคุณโชลิตคือ
ๆไอ้น้ำไอ้น้
ๆอ๋อ
คือไม่ต้องกลัวอายแน่นอนครับมันปรับให้สามารถปรับปรับได้ครับผม อ่าและ ที่นี่นะครับยังมีตู้เซฟสำหรับเก็บอาวุธ
ำอืม
และสิ่งสำคัญต่างๆนะครับผมเงิน
อ่า
สิ่งสำคัญเรื่อง อ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่สำคัญสามารถเก็บในห้องนี้ได้เลยรหัสนิรภัยเราจะ เอ่อให้เมื่อคุณซื้อนะครับ
ยิงยิง ยิงได้ไหม
ยิงได้ครับไม่พังแน่นอนครับผมลองดูครับ
ยิงทะลุได้ไหม <laughs> พักยิงปืนฟาดหน้าเลยนะ
โอ้ย
<laughs>
อยากฟาดนะ
โอเคเหนียวมากเข็มทิศลองเยี่ยวใส่สิลูก ประตูมันกันเยี่ยวเข็มทิศได้เปล่า
ไม่น่าได้น่าจะซึม
จะเป็นสนิมหรือเปล่า
นั่นดิ
โอเคไปไปคุยกันหน้าบ้านเข็มทิศพา คุณลุกมา
อาเทนา
รวมรวมรวมแล้วผมชอบนะ
ฮะ
ทำเสียงแบ๊วทำไม
ครับผม
เกิดมาก็เป็นแบบนี้เลย
ถ้าเกิดคุณชวลิตชอบก็ซื้อเลยก็ได้นะครับราคาก็หนึ่งร้อยล้านครับผม
เอ่อ เท่าไหร่ว่ามา
ทัก
หนึ่งร้อยล้านเลยเหรอ
ครับผมบ้านหลังนี้
เออเอาจริงนะคุณจิมมี่เจผมยังเรียนมหาลัยไม่จบเลยอะมีราคาเด็กมหาลัยที่ยังเรียนไม่จบไหม
ราคาเด็กมหาลัยนะครับ
ใช่ใช่ผมยังเรียนไม่จบเลยผมยี่สิบหกแต่ว่าผมเข้ามหาลัยยังยังเรียนไม่จบอ่ะดังนั้นลดให้หน่อยได้ไหมผมจะเอาไว้อ่านหนังสือกับเพื่อนๆอ่ะ
อ่าอ่ะ อ่านหนังสือ
อ่าราคาราคาเนี้ยราคาเด็กมหาลัยเรียนไม่จบที่มีเมียสมองเอ๋ออะ แล้ว
หา
ราคาเด็ก
ก็อยู่กับอยู่กับอยู่กับคน
ไม่ได้เออ
อยู่กับคนพิการตาบอดแล้วก็หมาที่ชอบเยี่ยวไม่เป็นที่
อ่าอ่าเดี๋ยวผมผมดูเช็คแป๊บนึงนะครับ
เออ
อ่า
มูหลานชอบไหม
เอางี้นะ
อ่าว่ามา
เอาไปแบบเต็มที่เลยนะครับผมคนกันเองเราก็ทำงานด้วยกันร่วมงานด้วยกันมาหลายงานละ
ชอบชอบ
อ่า
เอาไป เจ็ดสิบ เก้าล้านครับผม
เจ็ดสิบเก้าล้านอ่ะเอาสดไปเลย
เอาสดเลยเหรอ
ได้ครับ
เออ
แบงค์สดน่ะแบงค์สดเงินสด
คุณ คุณ
พี่มู่หลาน
เงินสด
คุณหมอคุณหมอพูดถึงอะไรอะครับ
ทำไมพูดแปลก
เงินไง
เงินสดอืมเงินสด
ๆอ๋อ
โอเคนะเจ็ดสิบเก้าล้านเงินสดเน้นๆ
อ๋อขอบ ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
โอเคบ้านนี้เป็นของผมอะนะ
ได้เลยครับเดี๋ยว
บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดนะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำเรื่องเอกสารการโอนให้ที่หลังนะครับจะส่งเมลไปนะครับผม
ได้ครับได้แล้วก็ บ้านหลังนี้ไม่มีผีเนาะ
ไม่มีแน่นอนครับ
ผมผมเจอผีเมื่อวันก่อน
เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างแถมให้หมดเลยครับผม
วันก่อนผม
ขนลุกเลยอะ
เหรอวันก่อนผมเจอผีอ่ะผีเจมบีเคกับอาริสมาหลอกผม โคตรน่ากลัวเลย
อ่าคุณต้องระวังนะครับ
แม่งตายแล้วมันมันไม่ตายตายตายไปว่ามันกลับมาวนเวียนหลอกหลอนอยู่
นั่นนะสิ
น่าต้องไปหาพระใส่นะผมว่าไอ้เจมบีเคเนี่ยผมผมผมว่ามัน
อุ้ย ผีเจมบีเคไม่ไม่กลัวพระหรอกคนอย่างไอ้ผีประเภทเนี้ยผีชั่วๆเลวชั่วอย่างเงี้ยเนาะมูหลานเนาะ
ฆ่าพ่ออาทีด้วย
ชั่วมากอะ
ใช่ฆ่าพ่อทีน่าด้วย
อ๋อผมได้ข่าวมามันฆ่าทั้งพ่อฆ่าทั้งเมีย
ใช่โหดโหด
ครับผม
โอเคแป๊บหนึ่ง
ก้าวโดดหน่อย
คุณโก๊ตสวัสดีครับ
อ่ะว่าไงหนู
คุณโก๊ตเอ่อบ้านหลังนี้สรุปแล้วผมซื้อแล้วนะก็ ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าล้านเราจะเอาไว้ อ่าเอาไว้เขาเรียกว่าเอาไว้เป็นที่ฐานของกะโหลกเงินน่ะ
อืม ก็
ผมว่าน่าจะได้แล้วก็เรือเอาเรือจอดข้างๆเดี๋ยวเราเตรียมขนของมา
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ห่างไกลตัวเมืองดีเหมือนกันแถมเงียบสงบดีด้วย
อืม โอเค งั้นดิวเดี๋ยวเราเตรียมเตรียมติดป้ายเตรียมอะไรให้ครบเรียบร้อยเลย
ก็จะ
เพราะว่าไม่อยากไปอยู่
ไม่ต้องติด
เออไม่ต้องติดติดข้างในไงติดข้างใน
อืมอย่าติดข้างนอกเลยเดี๋ยวเขาจะรู้กันอีก
แล้วเราก็ เออ แล้วก็ประเด็นไม่อยากอยู่ใกล้บางมูหลาดด้วย
เฮ้ย
ว่าไง
มึงจะย้ายออกจากถิ่นยังกี้เหรอเผื่อมึงขนของ
กายครับ
เออใช่
ตบหัว คนอื่นนี้มีความผิดไหมอะ
แป๊บหนึ่ง เอ่อก็ใช่กูย้ายมาอยู่นี่ไงก็มันไม่ปลอดภัยอ่ะเฮียเฮดิสมึงฟังกูนะ ถิ่นแยงกี้ที่พวกมึงอยู่กันอ่ะตอนเนี้ยมันมีแต่คนรู้ทุกคนแม่งเดินเข้าออกอย่างสบายใจเฉิบเลยไอ้สวงสวอะไรก็ไปมาหาสู่ได้ แล้วมันจะปลอดภัยยังไงวะ
เออกูก็เข้าใจอยู่
แล้วก
แล้วจะเอาทุกค็นมาอยู่นี่เลยไงวะ
เออ อาจจะไม่ให้ทุกคนว่ะ อาจจะ เฉพาะกะโหลกเงินน่ะส่วนที่เหลือก็อาจจะให้อยู่ที่บ้านนั่นแหละ
งั้น กูยังไม่ย้ายนะ กูอยู่พวกมันนั่นแหละ
มึงไม่มาอยู่ด้วยกันเหรอ มึงมึงจะอยู่กับพวกแยงกี้เหรอ
เออเดี๋ยวกูอยู่
มันอันตรายนะเว้ย
ดูพวกมันก่อนก็ได้
อ่าอันนี้กูก็
มีอะไรก็เรียกกู
กูก็คงต้องแล้วแต่มึงแล้วกันเพราะว่าระวังไว้ด้วยกูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นน่ะนะ อืม
อืมใช่ ผมเองก็ไม่ไว้ใจใครเหมือนกัน แม้กระทั่งมึงก็ด้วยนะเฮดิ
อ้าว
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
เฮ้ย
เออ
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ฮะ
พูดอย่างนี้
เออ
ใจเย็นก่อนดี
ระวังปาก
ใจเย็น
กว่าค่ะ
หน่อยเพื่อน
ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยฟัง มึงเข้าใจมึงต้องรู้จักนิสัยคุณมึงรู้จักนิสัยคุณโก๊ต
มึงพูดระวังปากเลยดิ
คุณโก๊ตเขาเป็นคนละเอียดอย่างเงี้ยแหละถ้าเขาไม่ไว้ใจใครเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็มึงก็
แล้วมันบอกไม่ไว้ใจกูเนี่ยนะไอ้เชา
มึงก็คิดเอาแล้วกันว่าคนที่ยิงไอ้เสงคือใครก็คุณโก๊ตดังนั้น จะให้คุณโก๊ตเขาไว้ใจมึงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงไม่ได้เว้ย ไอ้เหี้ยวิธีนี้มันดีสุดแล้วหรือว่ามึงจะรอให้มันอยู่ฐานเดียวกันแล้วทะเลาะกันน่ะ
อ่าเอ้ย
มึงคิดซะบ้างนะ เฮ้ย
อย่าทะเลาะกัน
อ่าพี่ฟานจะย้ายมาอยู่ด้วยกันไหม
ไม่อ่ะเดี๋ยวพี่จะว่าจะไปอยู่คอนโดเก่าเขาอ่ะ
โอเคงั้นพี่ก็ย้ายมาอยู่คอนโดผมเลยพาน้องแย่งขิงมาด้วย
โอเค
อ่าคุณลุกแล้วคุณลุกเราย้ายมาอยู่ด้วยกันไหม
เดี๋ยว มึงทำอะไรน่ะ
อืมผมว่าผมอยู่ที่เดิมดีกว่าครับผมผมว่าตรงนั้นมัน
มีเรื่องอะไร
อืม
เส้นทางผมจำ
ไม่มี
จำได้หมดแล้วอะ
ปากมันดีอะ
โอเคงั้นก็ได้ อาเทน่ามาอยู่ด้วยกันไหม
ไม่อยู่อ่ะชวลิตหื่นกาม
แล้วจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
รู
เอาแล้วจะไปอยู่กับใครแล้วเธอจะไปอยู่กับใครเธอเป็นเมียฉันนะ
กับน้องเตอร์อะ
อืมอาที่จะไปอยู่กับพี่ลูน่า
เอ้า
ไปอยู่กับลูน่า
เขาชวนไปอยู่อ่ะ
ฮะ
ไม่อ่ะ
เออรักรักกันก็ดี โอเคงั้นทุกคนฟังนะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่ย้ายของเข้าบ้านเดี๋ยวรอคุณจิมมี่เจโอนบ้านเลยเรียบร้อยก่อนทุกคน วันนี้จะมีการประชุมแข่งขันรถเลสวอลที่ร้านซูเปอร์สตาร์ดังนั้นวันนี้เราจะลงแข่งด้วยแต่ว่าเฮดิสกูฝากมึงคุยกับแยงกี้หน่อยว่าถ้าเกิดกูขอใช้โควต้าแยงกี้ได้ไหมเพราะกูไม่มีบัตร
เออ ไม่ได้เป็นปัญหาหรอก
อ่ามันต้องใช้บัตรปกครองพื้นที่ นะ ดังนั้นก็ทุกคนไปเตรียมรถเตรียมอะไรเรียบร้อยส่วนมูหลานจอร์เจีย มานี่
ค่ะ
โอเคตามนั้นทุกคน
เออ
อย่าดื้อนะเดี๋ยวกูไปดู
เดี๋ยว เราไปดูศพอลิสหน่อยชวลิตต้องการจะเจออลิส
ได้
ได้ค่ะ
จะไปโรงพยาบาลกัน
ไปไปไปโรงพยาบาล
โอเคค่ะ
เอารถมาเดี๋ยวชวลิตขับคันนี้ตามไป โอเคคุณจิมมี่เจฝากด้วยนะครับเรื่องบ้าน
ครับผม ได้เลยครับเดี๋ยวจะติดต่อไปครับ
อย่าลืมครับ ได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีงานขึ้นบ้านใหม่ก็ฝากดูพระมาสวดด้วยนะ
ได้เลยครับผม ผมจะจดไว้
เอาสัก เอาเก้าสิบเก้ารูป
พระเก้าสิบเก้ารูป
อ่าอาหารคาวหวานนะครับ
อาหารข้าวหวานตกลงข้าวหรือหวานครับ
เอาทั้งคาวทั้งหวานแหละเว้ย
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูศพอลิสกันครับ ถ้าใครดูเมื่อตอนที่แล้วนะครับเมื่อวันฮาโลวีนอลิสผูกคอตายในโรงพยาบาลนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะไปรับศพอลิสแล้วก็เดี๋ยวจะไปแจ้งแก๊ง บี เค ด้วยว่า นายใหญ่ของเขาผูกคอตายแล้วนะครับ คือเมื่อกี้เราจะเห็นว่าคุณโก๊ต คุณโก๊ตเป็นคนยิงหัวไอ้เสงนะครับเสงเนี่ยคือลูกน้องเฮดิส ดังนั้นคุณโก๊ตกับเฮดิสเนี่ยเขายังหึ่มหึ่มมันอยู่ นะฮะ เสื้อสวยมากเมื่อไหร่ทำเสื้อตอนนี้ล่าสุดหมวกมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอประกาศนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดแชร์กันด้วยเด้อ ผมกดแชร์ตัวผมเองก่อนนะครับอย่าลืมนะผมแจกจริงนะซีซั่นนี้นะครับกับเข็มกัดแล้วก็วันนี้แจกหน้ากากสามชิ้นนะครับ จอเจียขับรถไวเหลือเกิน อ่าตามจอเจียไป แป๊บหนึ่งนะ โอเคแชร์ละ ไปดูศพอลิสกันครับ โอ้ย คือผมยังไม่ได้บอกพวกลูกน้อง บี เค นะว่านายหญิงเขาตายเนี่ย แฟนตัวยงยังคงอยู่ดีใจด้วยครับ
ถึงละชวลิต
โอเค เฮ้ยผมขอจอดคุณก็หลบไปสิ ทำไมวะมองหน้าเหรอ
เฮ้ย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 
เฮ้ยใจเย็น
ฮะ
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นชาว
พี่ชายไปก่อนเลย
กฎหมายที่นี่มันแรงชวลิต
เอาไปดิ
พี่โอ้ยโอ้ย
โอ้ยไอ้เวรเอ้ย
เฮ้ยชนคุณโกดเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ยิงแม่งเลยดีไหมเนี่ยฮะ
จดทะเบียนไว้ก่อนสี่เจ็ดเค เอ็ม ที หกศูนย์ศูนย์
พี่เดี๋ยวก็มากันทั้งหมู่บ้านนะชาว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไปเลยไปเลย
ชาว นี่นี่ใกล้
ไม่รู้เหรอมาเฟียมาเฟียมาโรงพยาบาลอ่ะ
ชาวนี่ใกล้โรงพยาบาลนะอย่ามีปัญหากัน
เออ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 โอเคโอเค ไป
อ่ะยิงมันแล้วก็ส่งโรงพยาบาลเลยไง
ไปดูศพอลิส
พี่โกสเดี๋ยวนี้อารมณ์ร้อน
ทันครับมาทันไหมเพิ่งมาครับทันครับ พี่โบยะ เฮียนบอยู่ห้องไหนอะ
สวัสดีครับคุณหนู
สวัสดีครับพี่โบยะ เฮียนบอยู่ที่นี่ไหมผมลืมไปว่าพ่อมารักษาตัวอยู่
เฮียอยู่ข้างในกับแอนดรอยครับคุณหนู
จำ
เออสะ เออ
เอ่อ
อุ๊ย
เออ
ว่าไงหรือ
พ่อสวัสดีครับแอนดรอยสวัสดี
ปักลี
ดีค่ะนะนก
สวัสดีค่ะ คุณชวลิต
เออนี่ทำอะไรกันอยู่อะ
ฉันกำลังสอนท่ากายภาพบำบัดให้อาเฮียนพค่ะ
อ๋อ
ว่าไง
พ่ออาการเป็นไงบ้างอาการเป็นไงบ้าง
ก็รีครึ่งแล้วอ่ะ ก็
แล้วตอนนี้เดินเดินได้ปกติแล้วใช่ไหม
เดินได้ปกติแต่ว่าอัวต้อง มันก็ยังไม่เหมือนเดิมอ่ะ
พ่อพ่อพ่ออย่าอย่าอย่าก้มต่ำมากพ่อหำโผล่พ่อ
ยัง ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้หำโผล่
ทำนิดเดียว
ลือรู้ได้ไง
เออ
เห็นเมื่อกี้อ่ะ
เออพ่อรู้ยังว่าห้องแถวแถวพ่อมีคนตายอ่ะ
อะ ใครอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจอร์เจียอยู่ข้างนอกหรือเปล่า มุหลานบอกจอร์เจียไปดูซิว่าห้องนิติเวชอยู่ไหนจะไปดูศพ
ได้ได้
ค่ะ
ศพใคร
กรุณายืดเส้นยืดสายก่อนนะคะ
เอ่อ
จอร์เจีย
อ่าจอร์เจียอยู่นี่
ผู้หญิงที่ชื่ออลิส แฟนเจมบีเคอ่ะเขาผูกคอตายที่โรงพยาบาลห้องข้างๆพ่อเนี่ยห้องเนี้ย
ต้องใส่
ฮะที่เมื่อวานที่เขาวิ่งกันงานนะ
ต้องใส่คิดอะไรอยู่มั้งนะ
ใช่
หมอพาเราพยาบาลวิ่งกันให้ว่องเลยเมื่อวานเนี้ย
นั่นน่ะเขา เอาเขาแต่เขาตายไปสองวันแล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะชิบหายแล้ว
ผูกคอตายเอ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ แป๊บนึงนะพ่อ
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไร
จอร์เจียพาฉันไปดูศพหน่อย
ค่ะ
กำอยู่อ่ะ
เออ
อยู่ไหนห้องนิติเวชอยู่ไหน
ศพหายไปแล้วค่ะ
ไหนแล้วเอาเก็บไปห้องไหนเอา
เอ๊ะ
ตอนแรกเขาอยู่ในห้องนี้ค่ะ
นี่
ฮะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนศพอลิสอยู่ไหน
ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้นี่
อ๋อไออีหนูคงที่อยู่ห้องเนี้ยนะ
ใช่เขาตายเขาผูกคอตายบนข้างบนห้องตอนแรกเขาอยู่ห้องข้างพ่ออะ
ก็ตอนแรกหมอหมอเขาเอาศพไว้ตรงนี้อยู่เลยว่ายังเห็นอยู่เลยมากับอาร์ตเนี่ยอาแองดอยอ่ะใช่ไหมอาแอง
แล้วเขา
ใช่ค่ะ
ดอย
ฉันเห็นผู้หญิงหนึ่งคนเขามาที่นี่
ว่าเห็นเขานอนอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
เอา
เขาเป็นศพนะนะนก
ไปหาศพไปหาจากห้องอื่นเลยไปกระจายกันหา
หรือเป็นอะไรหรือต้องหาศพอ่ะ
ฉันคิดว่าฉันตรวจพบบางอย่าง
พ่อ ผม ผมพาเขามาผมก็ต้องดูแลเขาสิ
ไม่มี
เฮ้ยหมออยู่ไหนวะ หมอปล่อยให้ศพหายได้ไงวะ
เฮ้ยจะหายไปได้ ใครเอา
หาให้เจอ
ใครย้ายไปห้องอื่นหรือเปล่า
หาศพให้เจอ
คุณชวลิตคะ ฉันจะบอกว่าผู้หญิงคนนั้นมีคนนำศพออกไปน่ะค่ะ
ว่าไง มีคนนำศพออกไป
ใครอ่ะอา
ใช่ค่ะตรวจพบ
อาจจะพาไปชั้นสองก็ได้แอนดรอยขึ้นไปดูข้างบนให้หน่อย
แองดอย ว่าเพิ่งขึ้นมา
ฉันรับทราบคำ
ไป
ไปเมื่อกี้เนี่ย
สั่ง
ฉันขึ้นไปดูมาแล้วค่ะไม่มีค่ะ
แป๊บนึง ไม่มีศพเหรอศพหายเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
แป๊บนึง พี่โบยะคุณโก๊ตอาหลิว
อ่ะว่าไง
เช็คกล้องด่วนเลยผมอยากรู้ว่ามีใครเอาศพของอลิสออกไปตอนนี้ศพอลิสหายจากโรงพยาบาล
โอเค
คุณแอนดรอย
ไม่ตรวจพบ
เจอไหม
เห็นอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ ไม่ตรวจพบ
แอนดรอย
แต่ฉันบันทึกข้อมูลได้แค่ว่ามีคนนำศพออกไป
คือ
เพราะว่าส่วนข้อมูลที่เหลือฉันไม่บันทึกค่ะ
มีคนนำศพออกไป
เปลืองเมมโมรี่ของฉัน
เอา
โอ้
เออจอร์เจียไปซื้อเมมเมมใหม่มาใส่ให้ด้วย
อ่าเดี๋ยวฉันจะเพิ่ม
คนไม่สำคัญฉันก็เลยไม่อยากจำน่ะค่ะ
memory ให้นะคะ
โอ้ตายตายตาย อ่ะอ่ะอ่ะงั้นพ่อรอแป๊บหนึ่งนะผมหาศพก่อนไปดูซิว่าอยู่ใต้เตียงใต้ตู้ในตู้เย็นหรือเปล่าแอนดรอยไปช่วยดูสิ
คงบ้าอะไรไปอยู่ในตู้เย็น
หลานไม่ได้รับสารว่าจะต้องย้ายศพไปไหนเลยนะ
เอาไงวะเนี่ย
ได้ที่อยู่แล้วใช่ไหมหรือ
เออคุณหนูครับ
ไปทางไหนอะพี่หลิว
มีคน มีคนเอาศพออกไปใช่ไหม
ใช่
ใช่ ใช่ครับคุณหนูเป็นรถพยาบาลอ่ะ
ก่อนหน้าที่เราจะมาเนี่ยแหละ
รถพยาบาลมีคนขนศพอลิสออกไปไม่มีการอนุญาตจากชาวลิตเอาศพไปได้ยังไง ออกตามหาเลย
ฉันว่ามันแปลกๆนะคะ
ได้ location ยัง
หัวได้แล้ว
มาไป
ตามมา
อะไรวะศพหาย
อ่า
ไม่แน่ใจไอ้ขาวหรือเปล่า
ฉันได้
มาจอเจีย
ข้อมูลแล้วค่ะ
แม่งเขาจะเอาศพไปทำไมวะ
นั่นสิคะ
แล้วก็อย่าลืมใส่เมมเพิ่มให้คุณเมย์ด้วยนะไอเรื่องสำคัญสำคัญบอกเปลืองเมมเฉย Android บ้าอะไรคิดเองได้ว่าอะไรจะ save ไม่ save
ตั้งแต่เปลี่ยนเอ่อหุ่นมานี่
แอลภาษาอะไรมันขึ้นที่หน้าจอวะน่ะ ข้างบนเห็นปะ เออมันขึ้นภาษาอะไรวะน่ะ เอาออกไม่ได้ใช่ไหม โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไร สวัสดีครับโทษทีครับ ต้องบวกเวลา โทษทีจอร์เจีย
ค่ะ
ใครเขาลากรถอะไรวะเนี่ย ซูป้าวะแก๊งไหนวะ
น่าจะเตรียมรถอยู่หรือเปล่าคะ
เหรอ โอเคเดี๋ยวเราไปหา อลิสก่อน
ไอ้โย่ what's up What up?
เอ้าสวัสดีพวก
ไปไหน รู้ทางปะเนี่ย
เตรียม เตรียมรถอยู่เหรอ
มามาครับเคนเขาปา
เออเดี๋ยวจะเอารถไปอู่อ่ะ
โอเคโอเคเจอที่อู่
โอเคเพื่อน
เดี๋ยวทำธุระแป๊บนึง
โอเคโอเค
โอเคเจอกัน
โทษทีครับอาจจะมีโค้ดเด้งอยู่ด้านบนนะเอลอีกแล้วสวัสดีคุณหนูสวัสดีครับคุณหนูเดี๋ยวคุณหนูติดต่อพี่หลังไมค์นะพี่มีของขวัญจะให้คุณหนูด้วย
น่าจะแถวนี้อะค่ะ
เหรอนั่นไงเห็นรถจอดอยู่ โอเคจอด
พิกัดล่าสุด ที่อ้วเห็นจากกล้องวงจรปิดรถพยาบาลมันขับเข้ามาตรงนี้ชาวลิต
เตรียมปืนเตรียมปืนเตรียมปืน
ได้
โอเคทุกคน ค้นหารถพยาบาลให้เจอ
ได้ อ่ะจะ
อ่า คือน้องคุณหนูเนี่ยนะครับเขาวาดรูปให้ตัวละครหลายๆตัวเยอะมากนะครับเดี๋ยวพี่เลยมีของจะตอบแทนให้น้องเขา หาอลิสก่อนหาศพอลิสเพราะว่าเราต้องเอากลับ Freelife นะครับให้แก๊ง บี เค เขาไปทำพิธี ไม่เจอนะตรงเนี้ย
มันแถวนี้เลยเหรอคะ
เอ่อ จี พี เอส ที่ได้รับมาน่าจะประมาณนี้ค่ะ
ต้องทดเวลาด้วยนะบอสทดให้ครับผม โอ้เดี๋ยวเสื้อเหม็นอับถอดเสื้อแป๊บนึง รอจองหมวกอยู่ได้ครับผม เปิดไม่ได้ เจอไหมจอร์เจีย
ไม่เจอค่ะ
คุณโค้ช จี พี เอส อัปเดตหรือยังอ่ะ
อ่ะว่าไงนะ
จี พี เอส อัปเดตหรือยังทำไมไม่เจออ่ะ
อยู่ด้านในไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ
หมวกหมวกที่จำหน่ายคือหมวกที่ผมใส่อยู่ในเกมเนี่ยนะครับเป็นลายนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาไม่แพงนะครับ แต่ทำน้อยนะล็อตเดียวหมดนะครับ ดูไหมเมื่อกี้ทุกคนตอนเกมหลุดผมไปทำอะไรมา ผมไปอึมา
หนูเหมือนเขาจะอยู่ข้างหลังเรานะ ไม่ใช่ตรงนี้
นำนำเลยนำเลย
จะเสียไปนำ
ไป รถพยาบาลไม่มีการไม่มีคำสั่ง
อยู่อยู่ฝั่งนี้ค่ะชวลิต ตามมาค่ะ
อ่าวันนี้เป็นภารกิจอะไรเกี่ยวกับเลสวอลครับแต่ตอนนี้เรามาหาศพอลิสอยู่นะครับ มีคนเอาศพอลิสออกมาจากโรงพยาบาล
ไอ้เช้าศพเกลือนเลย
เฮ้ย
รีบเข้าไปดูก่อน
ระวังด้วยนะคะ
ระวังด้วย
เข้าไปก่อนเลยคุณล่ะ
นั่นไงรถพยาบาลคันนี้ใช่ไหมที่ออกมาจากโรงพยาบาลอ่ะ
รถคันนี้เหรอครับคุณหนู
บุรุษพยาบาลเหรอแป๊บหนึ่งนะ
ผู้หลานเช็คสิคะเขา
แต่ว่าหน้าหน้าเขาไม่คือโมหลานไม่เคยเห็นหน้าแบบนี้ที่โรงพยาบาลนะ แบบพยาบาลพวกเนี้ย
เอ่อใครก็ได้เปิดรถหน่อย เปิดประตูหลังหน่อย
ได้
ทุกคนเตรียมตัว เฮ้ย
เอ้าโบยะ
พี่โบยะ
สลับมาได้ไงเนี่ย
ไม่มีศพ ศพอยู่ไหนอะ มีแต่คนตายไม่มีศพเฮ้ย
เฮ้ย
ไฟดับ
ยังไงเนี่ยจอร์เจีย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
นู่น
ข้างบน
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใครอะน่ะ
เมื่อไหร่เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อหลังดู
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำมันอลิสนี่
เออเฮ้ยแล้วทำไมศพศพถึงนั่งได้อ่ะ
ผีหลอกปะเนี่ย
เออ
อลิส ไหนบอกตายแล้วไงทำไมโกหกชวลิตอ่ะจอร์เจีย ทุกคนระวังด้วย มีแผนอะไรหรือเปล่าอลิส
อลิส
พวกเศษขยะพวกเศษแต่กามถึงเร็วยังไงก็ไม่ได้จะทำกับศพจริงไหมคะ
เดี๋ยวอลิส
เดี๋ยว
ทำกระศพ
ไม่เราทำไมอลิสยังมีชีวิตอยู่ฮะ
เดี๋ยวก่อนอลิส เธอฆ่าพวกนี้เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
คนพวกนี้มันทำอะไรเธออะ
พวกบ้ากามพยายามจะทำอะไรอลิสสักอย่าง
มันจะข่มขืนศพอย่างเงี้ยเหรอเอาศพออกมา
เออ
โคตรโคตรเร็วแล้ว
แล้วทำไมอลิสถึงยังไม่ตายอะคะ
เออทำไมไม่ตายอะ
อลิสยังไม่ตายค่ะอลิสแกล้งคอสเพลย์ผูกคอตายเฉย
ๆ เอ้า
ฮะ
ดีที่ไหนเขาทำกัน
เดี๋ยวนะอลิส
แต่จับชีพจรดูอะไรก็ตายไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อะดิ อย่าบอกนะว่าตอนนั้นน่ะที่มีรับลมคมในให้ลูกน้องออกไปอะ ไปเอายาหยุดชีพจรมาใช่ไหม อลิส
ช่างมันเถอะค่ะ พวกพี่อ่ะก็ต้องตายด้วยนะคะ
เฮ้ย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 
โอ้ย เดี๋ยว